พี่น้องจ๋า มื้อนี้เฮาสิมายำหอยดอง หอยดองของกำไรทอง สาวหน้าลาวสั่งมาจากแอปต่อต่อพี่น้อง สูตรนี้คือสูตรบ่ใส่สีนะพี่น้อง สูตร original บ่ใส่สี นี่เบิ่ง เฮาสิมายำกินกับข้าวสวยฮ้อนๆ เครื่องยำเฮาก็มีหอมแดง มีตะไคร้ บักพริกสด กระเทียม แพคเกจจิ้งเพิ่นก็โอเคอยู่ มายำ มายำ ยำกินกับข้าวสวยฮ้อนๆ ตอนละพี่น้อง เทลงไป ปุ้ย พี่น้อง อาจสิว่าสาวหน้าลาวเว้าเอา เอาเบิ่ง เบิ่งซะว่า นี่ขวดหนึ่งก็จะได้ประมาณนี้ล่ะ ให้เบิ่งว่ามันเป็นแบบว่ามันโตใหญ่แฮงพี่น้อง ตัวใหญ่เป้งมาก มันสาวหน้าลาวเว้าเอา หั่น มีแต่โตใหญ่ๆ แบบนี้แบบไม่ใส่สี กินแบบบ่ต้องคิดต้องหยัง หรือว่าผู้ใดมัก เอ่อ สีสันแหน่ก็บ่ว่ากันพี่น้อง สาวหน้าลาวสิเติมน้ำตาลเข้าไป มักไผมักมันเด้อการเติม ห่าลางคนก็กินเลย นัวผงชูรสจักหน่อย อันนี้คือสูตรตามใจฉันของสาวหน้าลาว คนจักหน่อยพี่น้อง คนจักหน่อย คนจักหน่อย โอ้ย พี่น้องข่อยออนซอน แช่เย็นมาแบบฉ่ำๆ เลยอะ แต่โตใหญ่ๆ พี่น้อง ของกำไรทอง หอยดองของกำไรทองสูตรไม่ใส่สี มากินนำกัน มากินนำกัน ข้าวฮ้อนๆ เลิศๆ แกล้มบักพริกซอย บักพริกไร้สาร อืม แบบแซ่บพี่น้อง รีวิวตามจริง อืม ครับ อืม เข้ากัน เอาไปตำก็สิแบบ อื้อ สุดยอดเลยนี่พี่น้อง อืม อวบๆ เป้งๆ เลย อืม แบบใส่สีก็มีพี่น้อง แต่ว่าของเพิ่นนี่คือโตใหญ่แรง ประทับใจ รสชาติแซ่บ บ่ได้เค็มซิกลิก <laughs> แม่นหยังน้อเค็มจิกลิกนี่ ไม่ได้เค็มโด่ อืม กูผงชูรสลงไป แซ่บ เอาโลด อีหลี เข้ากันทุกช็อต อืม อืม มากินนำสาวหน้าลาว พิกัด คุ้มวัดจ้ะ อืม ขวดนี้สาวหน้าลาวสิ เอาไว้ถ้าไปตำใส่บักหุ่ง ตำใส่บักหุ่งนี่สุดยอดอีกเด้พี่น้อง พู้นน่ะโตใหญ่คัก อืม แซ่บ <coughs> บ่ผิดหวังพี่น้อง สั่งหลายรอบแล้วบ่ผิดหวัง ร้านนี้ อืม อืม ใหญ่ๆเป้งๆ โตหนึ่งนี่ โตหนึ่ง อื้อหือ ส่งตรงจากสมุทรสงคราม โอ้ย ยำบักพริก เผ็ดมากล่ะ อืม ข้าวเบิดแล้วพี่น้อง สาวๆ น่ะ เราไปเอาข้าวอีกก่อนเด้อ สิไปเอาข้าวมากินอีกก่อน สิมาเล็มน่ะนะ <laughs>